สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า ทางประเทศนอกเมืองไทยเมืองลาวเฮาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ ยายต่อมว่าสิคั่วจิ้งหรีดดักแด้กินข้าวกับตำ ตำ ตำส้มบักถั่วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาไปคั่วกันเลยจ้า สิกินหมดบ่สิคั่วจิ้งหรีดนำพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นยายฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆเด้อค่ะพี่น้อง จิ้งหรีดห่อหนึ่งห่อละห้าสิบบาทจ้ะดักแด้ก็ห้าสิบบาทจ้ะพี่น้อง ดักแด้จิ้งหรีด จีนายตัวน้อยๆจีนาย จีนายกิโลเนี่ยจ้ะ ตัวบ่ใหญ่เนาะจิ้งหรีดน้อย ได้นี่แหละกินแลงค่ะพี่น้องตำบักถั่วเผ็ดๆ คั่วจนมันแห้งพุ่นละจ้า เลยก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกระดิ่งกดกดกดกระดิ่งติดตามยายต่อมเนี่ยจ้า เดี๋ยวไปตำบักถั่วเผ็ดๆกินแอมจ้าพี่น้อง คั่วใส่ตะไคร้ ใบมะกรูดใบเตยนี่แหละค่ะพี่น้องคั่วใส่รสดีจักน้อย มันมีรสชาติกินกับตำบักถั่วเผ็ดๆ คั่วอันนี้แห้งแล้วก็ที่คั่ว แตก ที่มันเขาต้มเลยเด้เนี่ยเนาะ ที่มันเขาเจ้าต้มเลยเด้เนี่ยเนาะ แตกเลย แต่ยังจิ้งหรีดคั่วอันนี้ได้แล้วก็จะเป็นคั่วจิ้งหรีดแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วจ้าบัดนี้พี่น้อง ตำบักถั่วกินแอมเลยบัดนี้ ซีมึงดู เป็นตะมันแท้พี่น้อง อืม มันอยู่ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง มาตำบักถั่วกินแอมกันเลยจ้าบัดนี้ อืม แซ่บมัน ว่าที่บ่คั่วว่าซั่นพี่น้อง ไปกินมาเฮ็ดสอง สองอย่าง <laughs> ถึงอยากกินจิ้งหรีด <laughs> ไว้จิ้งหรีดน้ำจ้า ยายคิดไปคิดมาว่าสิบ่ บ่อิ่มคิดไปคิดมาหลายคนถึงสิแซ่บเอาคั่วจิ้งหรีดนำ กินจิ้งหรีดนำ ว่าสิบ่เฮ็ด เปลี่ยนใจเอาเมนูจิ้งหรีดนำ มาเด้อจ้ามาเด้อมากินคั่วจิ้งหรีดคั่วดักแด้นำกันค่ะพี่น้อง อาหารบ้านๆมันดีตำบักถั่วเผ็ดๆกิน ใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดจักหน่อย เสร็จแล้วจ้าพี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้อ มามาจ้าตำบักถั่วกันแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย มาจ้ามา ผักก็มีผักกระถินกระหล่ำนะกระหล่ำย้ายบ้านมาอยู่จ้าพี่น้อง มามาลงมือกันเลยเอากินเลยตาเดี๋ยวยายไปเอากล้องเข่าก่อน มามาพี่น้อง มากินน้ำกันจ้า
สวัสดีครับมากินข้าวแลงกันมื้อนี้มาตำบักถั่วเด้อ
มาขัวจิ้งหรีด ขัวดักแด้ตำบักถั่ว
ตำบักถั่ว ถั่วขี้ดีดจ้ะเนี่ยแบบ
มามาพี่น้อง
ดักแด้
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ถั่วดักแด้
มามาตั้งใจตั้งใจ
ต้มยำช็อกเกอร์ตีนไก่แซ่บๆมามากินกันเด้อ
ตั้งไว้ให้ โอ้ยยายถอดแว่นก็ หัวจิ้งหรีดหัวดักแด้ตำบักถั่วค่ะพี่น้อง
ตำบักถั่วเนี่ย
เด็กน้อยกินหมูกระทะกัน
อืม อืมยายตำถั่วบาดนิดหน่อยวะคือว่าอยู่ ครับครับ
บานพูดเดียว
ครับ
ได้มาหวานอยู่ พูดไป
อืม เขาออกไปก่อนเลยครับ
ฮะ
เขาอยู่ตรงนี้ เขาออกแล้ว เขาออกไปแล้วนะ
อืม